Hello, hello. Hey, you're doing great. Uh, most people don't last this long. I mean, you know, they usually move on to other things by now. Uh, I'm not implying that they died. That, that, that's not what I meant. Uh, anyway, I, I better not take up too much of your time. Uh, things start getting real tonight. Uh, uh, hey, listen, I, I had an idea. If you happen to get caught and want to avoid getting stuffed into a Freddy suit, uh, try playing dead. You know, go limp. Then there's a chance that uh, maybe they'll think that you're an empty costume instead. Uh, then again, if they think you're an empty costume, they might try to stuff a metal skeleton into you. I wonder how that would work. Yeah, never mind. Scratch that. It's best just not to get caught. Um, okay, I'll leave you to it. See you on the flip side.
โอเคนะจ๊ะยินดีต้อนรับทุกคนกลับบ้านนะคะ วันนี้อยู่ในเกม Five Nights at Freddy's คืนที่สามแล้ว เอ่อสองวันที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เป็นยามที่ค่อนข้างใช้ได้นะ เป็นรปภที่หาญกล้า เลยทำให้เราสามารถผ่านมาได้ง่ายดาย แต่ว่าวันเนี้ยมิว่ามันไม่ง่ายแน่นอนค่ะในคืนที่สามนี้ ยังไงก็ขอเพื่อนๆนะคะ ช่วยให้กำลังใจมีอยู่ห่างๆด้วย แล้วก็เปิดเต็มจอนะ <laughs> มีจะรู้นะว่าถ้าใครเปิดครึ่งจอหรือไม่มองหน้าจอนะ จะถือว่าไม่รักกันจริงนะบอกให้ อ้าวไปแล้วหนึ่ง วันนี้พี่ว่าไพเรตมันมาดุแน่เลยอ่ะ อุ๊ย อยู่ห้องครัว ว้าย อะไรอะน่ะ พี่หมีเหรอ เหมือนรูปพี่หมีนะคะ สีม่วงๆอ่ะ ขึ้นมาแวบๆหน้าจอ พี่เป็ดมาแล้ว พี่เป็ดมาอยู่ทางขวามือ รีบอะ เพิ่งเที่ยงคืน ขอร้อง แบตมันไม่พอหรอกนะพี่เป็ด <laughs> มีอยากรู้ว่าอะไรเปลืองไฟสุด แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วโหลดฮวบ กูยังไม่ได้ทำอะไรเลย ยังอยู่ตรงนั้นนะคะ เนี่ยไพเรตมันจ้องจะเล่นกูแล้วล่ะ คืนนะ ไม่รอดแน่นอน ตีหนึ่งแล้วค่ะตอนนี้ มีเสียงดนตรีนะคะ ดังขึ้น พี่ว่าน่าจะเริ่มดุประมาณตีสามปะ ถ้าให้เดานะ ตอนนี้เราก็พยายามนั่งเงียบๆก่อน เฮ้ย เสียงเดิน เสียงเดินมาอีกแล้ว อุ๊ย <laughs> <laughs> ฮัลโหล แล้วแบบว่าน่ากลัวมากเลย ดูหน้าตาเงี้ยดิ พี่ยอมเลยคนออกแบบอะ แล้วทุกคนคิดดูถึงหนังที่กำลังเข้าโรงในตอนนี้วีต้องไปดูแน่นอนนะคะ แต่แบบมันต้องเป็นฝันร้ายของวีแน่ๆ <laughs> เพราะว่าเขาทำเหมือนจริงมากอะ ไปแล้ว ไปแล้วใช่ไหม ไปแล้ว โอเค มีเสียงเดินอีกแล้วค่ะ เดินไปหรือเดินมาบอกก่อน <laughs> ไม่อยากใช้กล้องเลยเปลือง แต่บางทีก็ต้องดูบ้างใช่ไหม โอ้ย คราวนี้พี่หมีหาย พี่กระต่ายอยู่ข้างบนซ้ายค่ะ เชี่ยพี่หมีเขา เฮ้ย อะไรอ่ะ พี่หมีเขาไม่เคยหายมาก่อน มีเสียงเดินอีกแล้วค่ะ แต่รู้สึกว่าเสียงเดินค่อนข้างไกลนะ มาใกล้ละ กำลังมาหากูแล้วล่ะ <laughs> พี่เป็ด พี่เป็ดอยู่ห้องใกล้ๆทางขวามือ มันเหมือนว่าพี่เป็ดจะไม่ไปทาง <coughs> ไม่ไปทางอื่นเลยนอกจากขวามือเนาะ มีจะพยายามไม่กดแคมหนึ่งนะ ถ้ามันเป็นตัวกระตุ้น พี่หมีหายจริงๆอะเนี่ย เฮ้ย พี่หมีเขาหายแบบหายไปเลยอะ เขามุดดินเหรอ อ่ะยังอยู่ <laughs> อยู่นาน กินแบตที่หาย ยังอยู่ <laughs> ไปแล้ววะ ไปแล้ว หรือที่จริงแล้วทฤษฎีการไม่ดูเนี่ยมันเป็นเรื่องผิด เราต้องดูเขาหรือเปล่า คือบีไม่ดูเพราะบีกลัวเขาพุ่งใส่แล้วบีทำตัวไม่ถูกไง แต่ถ้าไม่ดูเราก็ไม่รู้ว่าเขาพุ่งตอนไหน คุยกับใคร <laughs> เหงาจัด อุ้ยเขาพูดมาแล้วแก อุ้ยอุ้ยกูปิดก่อนเลย ปิดก่อนค่อยดูกล้อง โอเค ไม่มีอะไร โอ้ มา มีอะไรละ <laughs> โอเค คืนนี้เราต้องผ่านไปให้ได้ ต่อให้มันจะยากเย็นเพียงใด เพิ่งตีหนึ่งแล้วเนี่ย โอ้ย คิดว่าเล่นมาตีสามแล้ว นี่เป็นไม้กางเขนพอดีนะ <laughs> ยึดเหนี่ยวจิตใจดีไหม เสียงน่ากลัวมากเลย ตอนนี้ยังไม่มีอะไรค่ะ เสียงอะไรวะ ปิดก่อนเลยอะกลัวน่ะ เสียงเสียงใกล้มาก อยู่ห้องครัวค่ะ โอ้หายหมดเลยค่ะ เฮ้ยเชี่ย เขาหายไปแล้วอะ
เราจะข้ามส่วนนี้เพื่อแก้วหูที่ปลอดภัยของทุกคน
<laughs> ทำไมอะ ไม่รู้ทำยังไงอะ เนี่ยรู้สึกเศร้าเศร้าใจว่า มีเป็นรปภที่ไม่ได้ดีเท่าไหร่ในคืนนี้ โผล่มาตลอดเลยนะ มาหากันบ่อยมาก คือมีพยายามที่จะใส่หูฟัง แล้วก็แบบเพ่งสมาธิแล้วแต่วีไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย หมายถึงเสียงฟ็อกซี่อะนะ โอ้พี่เป็ดชิดใกล้ นี่เพิ่งเที่ยงคืนนะคะ เพิ่งเริ่ม ถ้าไม่ผ่านไปห้าคืนยังไงก็ต้องขออภัยด้วย ตีหนึ่งแล้วค่ะ โอ้ เตรียมออกแล้วอ่ะ พี่แกเตรียมออกแล้วอ่ะ ไม่ว่าตีสองเขาพุ่งแน่เลยอ่ะ <laughs> ลิ้นลิ้นเริ่ม <laughs> เริ่มไม่ไม่ค่อยแข็งตัวห่อลิ้นแล้ว เฮ้ย มันเตรียมแล้วนะ หรือกูต้องดูไว้วะ จะรับมือกับมึงยังไง มีสังเกตว่าเสียงประมาณเนี้ย คือเสียงพี่เป็ดอยู่ในครัว น่าจะจิกอะไรกินอยู่หรือเปล่า กลัว กลัวไพเรตที่หาย สวัสดีค่ะ น้ำมูกเริ่มไหลนะคะ กลไกป้องกันตัวเองกูเริ่มทำงาน ยังอยู่ อยู่นานมาก เขาอาจจะไม่ไปจนกว่าจะได้ยินเสียงเดิน นะ เขาก็จะอยู่ตรงนั้นแหละ เนี่ย เสียงเดินแล้ว เขาก็ไปแล้ว เชี่ย อุ้ยมันมีเสียงอะไรด้วยอ่ะ กลัวมาก ไม่ไหว นี่ไงเขาไปแล้วอะ เนี่ยค่ะ มันต้องเป็นอย่างเงี้ย คือถ้าเราเห็นเขา เราต้องปิดประตูอย่างเงี้ย แต่ว่า มีปิดไม่ทันไง เชี่ย โอ้ย เหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะผ่านไปได้ยังไงกันนะ พวกนายเคยมีวันที่โหดร้าย เราก้าวข้ามผ่านมันไปได้ง่ายๆหรือเปล่า กูไม่ <laughs> เหมือนคนบ้า หันซ้ายหันขวา <laughs> ปิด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  เฮ้ย บีไม่รู้เสียงอะไรแต่บีกลัว เสียงฮือฮือฮืออันเนี้ย เสียงใครอ่ะ แล้วเขาหายไปหมดเลย กล้องพังหมดเลย เหลือ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วไม่ไม่รอดแน่เลยอ่ะ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กูจะใช้ชีวิตยังไง กับ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออยู่ สองชั่วโมง ไม่ไหวหรอก ว้าย ว้าหน้ากล้องเลย แบตเหลือเก้าแล้วอ่ะ เจ็ดแล้วอ่ะ ไม่นะ ไม่นะ หก
เหมือนนับถอยหลังเวลาชีวิตของกู
ห้า <laughs> จะสี่แล้ว ชิบหายเลย สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะทุกคน เสียงเดินเข้ามาแล้ว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วมีทำไม ทุกคนมันตีห้าแล้วอ่ะ มันตีห้าแบบประมาณตีห้าสี่สิบห้าแล้วอะมันเหลืออีกสิบห้านาทีอะไรเงี้ยถ้าที่เราเดาอะนะ มันไม่น่าเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นเลยอะ เธอว่าไหม กูต้องมาเริ่มใหม่ แล้วแม่งยาวนานใช่ไหม แม่งกี่นาทีวะเนี่ย หายแล้วหนึ่ง โอเคเราจะนั่งเฉยๆ หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบประหยัดแบตสิบวิเสียงเดินมาแล้ว อยู่ฝั่งไหนจ๊ะ ห้องครัวแคมพัง อยู่ฝั่งซ้ายหนึ่ง ไพเรตยังไม่มา โอเค มาอีกแล้วเสียงเข้ามาอีกแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบ ประหยัดแบบสิบวิ เสียงเดินแม่งแบบโคตรใกล้อ่ะ เสียงเดินใกล้มากอ่ะเดินไปไหนอ่ะ ไม่มีอะไร เราเป็นรอปอภอที่เก่งที่สุดนี่เสียงอยู่ห้องครัวแน่นอนเสียงแบบถ้วยชาม หาจิกอะไรกินอยู่แต่บีก็ไม่ได้กลัวนะเอาจริงๆแล้วมันก็เป็น หนึ่งในการแสดงอะนะ ก็แค่โผล่มาแห่ปะวะ ใครมันจะไปอ่อนหัดขนาดนั้นนะ ยังไม่โผล่หน้ามาก็ดีแล้ว เดี๋ยวมาหลอกแล้วแบบจะตกใจว่าเอ้ยทำไมไอ้รอปอภอหญิงคนนี้มันถึงไม่หวั่นกลัว มีเสียงอะไรวะ <laughs> ไม่หวั่นกลัวหรอก ก็แค่ปิดปิดประตูเฉยๆดูประตูว่ามันไม่พังไม่อะไรอย่างงี้ไม่ติดขัดนะไม่ต้องหยอดน้ำมัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหก เจ็ด แปด เก้า สิบประหยัดแบตสิบวิเป็นทริคในการเล่นของบีที่บีคิดขึ้นมาเองเมื่อสักครู่นี้ เพราะว่าเราโลกแล้วเราแบบเปิดทุกอย่างแบบเปิดปุ๊บปุ๊บปุ๊บใช่ไหมมันเลยทำให้พอใกล้เช้าเนี่ยใกล้หกโมงอะ แบตไม่พอเลย พี่เป็ดอยู่ข้างๆนะคะข้างขวา เฮ้ยเชี่ยเสียงอะไรอะ ใครหัวเราะ มันทำเราหลอนตลอด ต้องใจแข็งขนาดไหนถึงได้นั่งโดยที่ไม่ดูอะไรเลย สิ่งที่ทำให้เราระแวงอะไม่ใช่พี่ๆคนอื่นนะ พี่หมีบีไม่จำไม่ได้นะคะว่าเขาหลอกยังไง เขาเล่นยังไง แต่พี่ต่ายกับพี่เป็ดเงี้ยยังเออโอเคยังมายืนข้างหน้าให้เราตกใจเล่นแล้วก็ปิดประตูทัน แต่ไอการที่วิ่งเข้ามาเนี่ยมันไม่ make sense ซะเลย เป็นนิสัยที่ไม่ค่อยน่ารักอะนะ อย่าไปทำตาม ชอบใครอย่าวิ่งใส่เขา ไม่ไม่เขาอาจจะเกลียดกูก็ได้ไง <laughs> เขาเลยวิ่งใส่กู <laughs> หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ประหยัดแบตสิบวิ ตีสามคืนสาม ยาดมอยู่ไหน ยาดมไม่ได้เข้านะ หืม เห็นไหม เมื่อกี้เห็นอะไรไหม นี่นะคะ อยู่ห้องข้างๆเลย เฮ้ย หลอนไปเอง คือได้ยินเสียงพี่เป็ดเป็น เป็นเสียงคนวิ่ง โอ้ย ยังอยู่ ตีสี่ เสียงใครหัวเราะอ่ะ ไม่อยากรู้มากเลยแบบ ฮือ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 เนี่ย ทุกคนได้ยินไหม ถ้าใครไม่ได้ยินแสดงว่าไม่รักกันจริง เปิดเบามาก เฮ้ย อยู่นานมาก เปลืองแบตมาก เสียงเดินเหรอ ยังอยู่ เฮ้ยตกใจ <laughs> มือไปโดนกล้อง <laughs> กล้องพัง ไม่นะ ตอนนี้เหมือนคนโรคจิตเลยนะ เสียงคนเดินอ่ะ โอ้โห ตีห้า มึงอย่าตีห้าสี่สิบห้ากับกูแล้วมึงปล่อยกูแพ้เหมือนเดิมนะไม่เอานะ
นั่นไงแล้วมีแบบ <laughs> มีดวงดีมากมีปิดประตูเพราะว่าบีกลัวเฉยๆแล้วมันมาเว้ย
ไปยังอ่ะ โอเค นี่ก็เป็น
Oh, hello!
คืนที่สามสำหรับเราก็ถือว่าใช้ได้ก็
Hey, wow, day four. You could do it.
ตุ้มตุ้ม ต่อมหัวใจเบาๆอะนะ
Uh, hey, listen, I may not be around to send you a message tomorrow. It's been a bad night here for me. Um, I, I'm kinda glad that I recorded my message this morning
เสียง อะไรวะ หูฟังหลุด คือ ไม่ได้กะจะเล่นต่อ
uh, when I did. Uh, hey, do me a favor.
เนี่ยเสียงอะไรอ่ะ
Maybe sometime uh, you could check inside those suits uh, in the back room.
ตึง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  เนี่ย
I'm gonna try to hold out until someone
ไม่มีอะไรด้วยนะ
checks. Maybe it won't be so bad, though.
What อะไรวะน่ะ เสียงโหดมากเมื่อกี้ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนที่โทรมาหาเราแล้วนะ แล้วตอนนี้ไม่เหลือใครเลย โอเค บอกเลยว่าคืนนี้จะต้องเป็นอะไรที่โหดมากๆแน่ๆเลยในคืนที่สี่ มีไม่รู้ว่าบีจะเล่นผ่านหรือเปล่านะคะในคืนที่สี่ ถ้าเกิดไม่ผ่านยังไงก็ ก็ไม่ผ่านอะนะ <laughs> มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละ ยังไงใครที่อยากเป็นกำลังใจให้บีนะคะ ให้บีได้ต่อสู้กับความหวาดกลัวตั้งแต่เยาว์วัย ตอนนี้ไม่ได้กล้าหาญที่จะสู้กับมันแล้ว ก็ขอกำลังใจนะคะ คนละหนึ่งคอมเมนต์หรือหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบีได้สู้ต่อไป <laughs> วันนี้บีขอตัวลาไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย